คำถามต่อไปมีบ่ เชื่อมจิตสุดท้าย โยม เชื่อมจิตนี่นะนี่มันดีนะ จิตต่อจิตใจต่อใจในการสร้างคุณงามความดีมันดีแต่ว่าคำว่าเชื่อมจิตเนี่ยเราเนี่ยถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆนี่เรามาเชื่อมจิตกันนะอาตมามาเชื่อมจิตญาติโยมนะถามว่าเชื่อมอย่างไรเชื่อมให้จิตใจโยมสูงขึ้นพัฒนาจิตโยมขึ้นหรือไม่ อยู่ที่ตัวของโยมนะมองเป็นเชื่อมจิตก็ได้นะเนี่ยถ้าโยมจะมองอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบโอ้ยมาเรียนโปกเปียกโปกเปียกอยู่เนาะ ต้องมีประกอบพุทธเจ้าบอกว่าถ้าโยมศรัทธาต้องประกอบไปด้วยปัญญานะ ศรัทธาอย่างไรมีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา แต่ว่าศรัทธานั้นจะดีก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา บ่แม่นว่าโอ้ยศรัทธาในพระอาจารย์กิติชัยแล้วรูปหล่อหน้าตาดีให้แล้วบอกให้โดดน้ำตามก็โดดน้ำตามก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญาหนึ่งถูกต้องหรือไม่ใช่หรือเปล่า เป็นกลางของพุทธศาสนาเป็นธรรมบอ นี่ เขาเรียกว่าถ้าโยมจะมองเป็นเชื่อมจิตก็เชื่อมนะแต่อาตมานี่เชื่อมใจญาติโยมอยู่ ทำความเห็นให้ถูกต้อง ได้เห็นสังคมชมสถานที่ผูกมิตรไมตรีได้มาทำศรัทธาให้เกิดและที่สำคัญเอาความเห็นถูกต้อง ให้มันถูกต้องในทางในการเกิดมาเป็นพุทธศาสนาแล้วโยมเอ้ย เออเกิดมาบ่ยากได้มาพบพระพุทธศาสนาพ่อพระก็สวดสิพ่อพระดีๆองค์หนึ่งก็บ่ง่ายอีกเด้ประเด็นเนี่ย พ่อพระบ้าๆบอๆเนี่ยเด็กก็มีหลายหลายคู่มือนี่นะ เออ แต่ว่าอาจารย์นี่รูปร่างหน้าตาดีเนาะเขาหน่อยเนาะโอ้ตีละครั้งไรแล้ว <laughs> มีคำถามอีกบ่อีกสองคำถามมีบ่
ระหว่างบุญที่เราทำช่วงมีชีวิต กับก่อนที่เราจิตจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะ ถ้าเราคิดไม่ดี แล้วเราไปไม่ดีเนี่ยกับการทำบุญตลอดชีวิตอ่ะที่เราทำมามันช่วยอะไร
โยมถ้าโยมเบื้องต้นดีท่ามกลางดีที่สุดโยมย่อมดี มันสำคัญอยู่ที่โยมนะ เบื้องต้นโยมตั้งใจดีหรือยังเนี้ยเหมือนกับทำบุญเนี่ย โยมจิตติพรเราได้แล้วเด้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โยมได้หรือยังโยมมั่นใจในตัวเองขนาดไหน เบื้องต้นดีท่ามกลางขนาดถวายโยมด้วยความนอบน้อมเคารพศรัทธาหรือไม่ แต่บางมีมันนะโยม ทำดีมาทั้งชีวิตพูดง่ายๆไปคิดชั่วตอนก่อนตายแต่ว่าโยมจะต้องไปนรกก่อนไอ้ที่ไม่ดีนั่นแหละแต่ว่าโยมก็เขาเรียกว่าไปนรกแต่ว่าไปไม่นาน พระนางกินจมานาวิกานี่ไปแค่เจ็ดวันไปลงนรกนะโยม แต่ว่าท่านพระองค์เขาเรียกว่า ทำดีมาตลอดชีวิตนั่นแหละไปโกหกผัว ก่อนตายก็เลยไปตกนรกอยู่เจ็ดวัน พระเจ้า พิมพิสารเนาะใช้เวลาเจ็ดวันเดินมาวัดเพื่อที่จะมาถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพุทธเจ้าข้าเมียผู้ขาในเฮ็ดดีมาตลอดชีวิตเนี่ยตอนนี้เมียผู้ขาสิไปไส แต่ในเจ็ดวันนั้นโยมเชื่อไหมมาวัดยังไงก็ช่าง มากราบพุทธเจ้ายังไงก็ช่างพุทธเจ้าดลบันดาลให้บอกว่า ไม่ให้คิดไม่ให้มีคำถามนี้เพราะว่าถ้าได้ยินคำตอบเนี่ย จะรับไม่ได้ เพราะว่าเห็นเมียตัวเองให้ทานรักษาศีลภาวนามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าเมียตัวเองไปตกนรกได้ยังไง พุทธเจ้าไม่ตรัสนะโยม จนกระทั่งครบเจ็ดวันหลังจากพระนางกินจมานวิกาไปใช้กรรมในอดีตที่ตกนรกอยู่นั่นน่ะพ้นแล้วไปเกิดในสวรรค์ พุทธเจ้าจึงเขาเรียกว่าวิสัชนาให้ฟัง ว่าบัดนี้พระมเหสีของพระองค์ได้ไปเกิดยังสวรรค์วิมานชั้นดุสิตแล้ว บางทีนี่ถามพระพระก็ต้องตัวไปก่อนนะโยม เออแต่ว่าตัวขาวเด้ ตัวมันมีหลายตัวเด้โยม พอใจในคำถามไหมโยม ก่อนตายนี่มันไม่นึกถึงความดีมันจะนึกถึงแต่ความชั่ว เข้าใจไหมมันจะโผล่มานะไม่เชื่อลองเข้าโรงพยาบาลแล้วหายใจพะงาบพะงาบเบิ่งเด้อ เอาท่านเป็นการเตรียมตัว เอออาตมาไม่ได้แช่งทุกคนต้องตายแต่ว่าก่อนที่โยมจะตายนั่นน่ะ ไม่ว่าอาตมาทุกคนญาติโยมที่นี่แหละต้องตายคือมรณภาพพระไม่มีวันตายแต่มรณภาพสุดท้ายก็คือตายคือกัน แต่ว่าก่อนตายเนี่ยโยมเตรียมพร้อมขนาดไหน เนี่ยวันนี้โยมเขาเตรียมพร้อมนะโยมจิตนะ ก่อนที่จะเริ่มวันนี้เขาคิดอะไรแล้วอะไรอีกปีที่แล้วครัวยังไม่ใหม่นะปีนี้ครัวใหม่นะ เออ
อย่างเราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปวัดบ่อยๆอย่างเราอยู่ห่างไกลวัดอย่างอย่างเราอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืม
ปฏิบัติแบบไหนเราถึงจะได้แบบอืมบุญกุศลบารมีและอินทรีย์ค่ะอยู่ในบ้าน
โอ้นี่โยมเหมารวมเลยแต่เนี่ย องค์ให้ทานสมาทานศีลไม่จำเป็นต้องมารับครับอาจารย์ให้ศีลหนูหน่อยศีลบริอยู่น้ำพระได้ล่ะ อาจารย์นี่บอกศีลถือไว้ว่างก็ถือว่างศีลตัวเนี่ย ศีลโยมสมาทานเอา สาธุข้าพเจ้าจะขอสมาทานศีลแปดในวันเดือนหนึ่งวันพระมีสี่วันพระโยมทำในสามสิบวันทำแค่สี่วันพระก็ถือว่าเป็นกุศลนะ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลบอกกับตัวเองในใจนะโยมชนะอื่นหมื่นแสนในแดนโลก ก็ไม่เท่ากับชนะตนเองพระพุทธเจ้าบอกนะ พวกอาตมาเข้ามาบวชนี่มาชนะตัวเองพยายามนะบางทีก็แพ้กิเลสเหมือนกัน อาตมาภาพในวัยรุ่นเนาะหัวได้ยี่สิบเก้าปีผู้สาวปั่นจักรยานงามๆโอ้ยงามแต่ว่ายังหมักอยู่เด้จับเบิ่งหัวเจ้าของละหามเว้ยหัวโลนหัวโลนหัวโลนไปสอนเจ้าของคือกันได้ ผู้ชายนะโยมไม่ใช่กระเทยนะโยม เหมือนกันอาตมาก็ฝึกฝนเหมือนกัน แต่งตัวงามๆมานี่คนบ่ไว้ใจดอก บ่ไว้ใจพวกเจ้าบ่แม่นเด้คนบ่ไว้ใจเจ้าของ ข่อยก็ย่านข่อยไปเรื่อยๆคือกันแล้ว เออเอาได้พูดความจริงนะ นี่คือความจริงเหมือนกับโยมสมาทานศีลได้ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลมะยังพันเตวิสุงวิสุงข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้าข้าพเจ้าขอสมาทานศีลแปดด้วยตัวเองถ้าโยมทำได้ในหนึ่งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นนั่นก็เป็นบุญกุศลบางคนสมาทานศีลทุกวันแต่ใช้คำว่าวิสุงวิสุงสมมติมีห้าข้อนะโยมเนาะฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าไม่ได้ฆ่าอยู่แล้ว ลักทรัพย์บ่รู้สิไปลักของไผประการที่สามบ่ได้ประพฤติผิดในกามบ่ได้เจ้าชู้มากหน้าหลายตาแม่นบ่ไม่ออกจูน น่าจ้าพร้อมนะข้อสี่บ่ได้ไปตัวผู้ใดบ่ได้ไปหลอกลวงใครข้อห้าเราไม่ได้ดื่มน้ำมึนเมาโยมก็คือการสมาทานรักษาศีลเหมือนกันนะ เนี่ยและประการสุดท้ายภาวนาโยมมีโอกาสบ้างคำว่าภาวนาบอกแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องมานั่งหลังคดหลังแข็ง นั่งอยู่หมองนี่แต่คิดไปหอดมืออื่นไม่เกิดประโยชน์ แต่ว่าโยมยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดบ่ว่าจะเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างให้มีสติรู้ตัวพุทโธไปนำฝักลาบอยู่ก็เฮ็ดไปนำอย่าลอยเอามืออย่าของอ่ะอ่าเฮ็ดหน้าที่นี่เมื่อมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดนั่นคือการภาวนาอย่างหนึ่งโยม ทั้งสามประการนี้นะ ถึงจะได้อานิสงส์มากถามว่าโยมจะได้มากได้น้อยอาตมาเทียบให้เห็นคือเมื่อนี้ละ มานั่งอยู่ในยี่สิบกว่าคนเนี่ยขันเจ้าภาพเบื้องต้นคิดดีทำดีแล้ว ได้แล้วสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มุนจนะเจตนาก็ว่า มุนจนะเจตนาเบื้องต้นเนี่ยโยมเจตนาในเบื้องต้นโยมได้แล้วยัง ประการที่สองถวายด้วยความนอบน้อมหรือยังประการสุดท้ายโยมที่มาในนี้บางคนอาจจะได้เต็มร้อยบางคนได้เกินร้อยแต่บางคนไม่ได้อะไรก็มี เชื่อไหมว่าในนี้ไม่มีได้อะไรก็มี อ่า มาไม่เหมือนกันบุญไม่เหมือนกันแต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องบังเอิญไม่มีในโลก ก่อนพวกเจ้าสิได้มาเห็นพระคุณเจ้านาหัวเหลี่ยมๆอยู่นี่นะบ่เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนะโยม อาตมาเจอโยมคนหนึ่ง อยู่วัดไร่ขิงอยู่ข้างๆวัดไร่ขิงมาเป็นสิบกว่าปี บ่เคยพอกันจักเถื่อ อาตมาอยู่ประเทศไทยอยู่วัดไร่ขิงโยม วัดไร่ขิงพระรามหลวงจังหวัดนครปฐม บ่เคยพอกันจักเถื่อ บัดมาแข่งกีฬาอยู่พี่บ่พอกันเสย ได้มารู้จักกันเสยว่าเป็นลูกหลานหลวงพ่อวัดไร่ขิง หาละคนอยู่ประเทศไทยบ่ฮู้จักกันได้ได้มาฮู้จักกันอยู่นี่ ได้มารู้จักกันแล้วรักษาต่อยอดเหมือนกับฟุตบอลนะโยมการจะเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่รักษาแชมป์ยากกว่าเหมือนเราเหมือนกันจะทำคุณงามความดีเนี่ยว่ายากแล้วนะ แต่ว่ารักษาคุณงามความดีเนี่ยยากกว่านะโยม ไม่ง่ายนะโยมนะ มีคำถามอีกบ่ได้พอใจในคำตอบไหมโยม หวังว่าโยมจะฉลาดในในการเอานะ ตอนนี้ปัญญานะ ฉลาดไม่มากก็ขอให้ฉลาดน้อยขอให้ฉลาดมาก นี่คือการให้สติปัญญาโยม เพียงพระหนุ่มเณรน้อยโยมเปิดว่าขออภัยในสำเนียงบ่ท่านคองสำนวนบ่ท่านมวลอาตมาภาพยังเป็นพระหนุ่มเณรน้อยอย่าฝ่าวหลงปล่อยดอกว่ากันเพิ่นก็ยังว่าโอสะแงนกินคาต่างคิงว่าสั่นว่าโอสะแงนกินลิงต่างกระต่ายโอสะฟังพระมหาอลงกตคนผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีแต่ดีแนวใดดีอะไรดีวันนี้ขอให้โยมเก็บเข้าไปสิ่งไหนไม่ดีให้โยมทิ้งไว้กับอาตมาฝ่าพากสิรับไว้ไฟใหม่กสิรับเอาเอาแต่แนวดีๆไปโยมจงเลือกเอาเหมือนประดุจดังโยมกินอาหารมีปลาตัวหนึ่งเนี่ยปลาทอดเนี่ยโยมกินเฉพาะเนื้อหนังส่วนที่กินได้ก้างอย่าไปกินถ้าลังเทือมันติดคอ อย่าไปกิน เอาส่วนที่มันดีมีประโยชน์เอาไป มันจึงจะเกิดประโยชน์ในวันนี้ และในท้ายที่สุดนี้เด้อ อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่คุณโยมจิตติพร โพสี สื่อสามีเล่าสื่อว่าคุณโยมมิเชล อ่า เต้าโฮป เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญ คนธรรมดาทำไม่ได้ แต่ใจโยมไม่ธรรมดา ใจโยมใหญ่กว่าตัว นี่ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาทั้งหลาย อาตมาภาพไม่มีอะไรจะมอบให้ ถ้าเสกให้โยมรวยได้ อาตมาคงเสกตัวอาตมาก่อน แต่ว่าเชื่อโยม โยมได้บุญของโยมแน่ๆ โยมต้องเสกใจของโยมนะ อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์วัดพุทธหารอัมสเตอร์ดัม ไม่มีอะไรจะมอบให้ขออ้างเอาแต่คุณบารมีของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณของหลวงพ่อเพชรภายในศาลาปฏิบัติธรรมคุณของหลวงพ่อหนุนภายในพระอุโบสถ และขออ้างเอาบารมีคุณขององค์หลวงพ่อวัดขิงภายในพระอุโบสถเป็นต้นเป็นประธาน จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภรวะปัจจัย อุปนิสัยหนุนส่งให้ญาติโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณโยมเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญคุณโยมจิติพร โพสีจงมีแต่ความสุข ความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรมหากไม่เหลือวาสนาบารมีของตนแล้วไซก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ บัดนี้เราจะได้สร้างกองการมหากุศลชื่อว่าสังฆทาน และก็จะได้ตรวจน้ำรับพรสืบต่อไปนะ